สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูไก่ทอดซอสเทอริยากินะคะ เราอาจจะเคยทานเป็นแบบไก่ทอดธรรมดาจิ้มซอสมะเขือเทศอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้แนนจะทำเป็นตัวซอสเทอริยากิเคลือบด้วย ถ้าใครอยากลองทำเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำไก่ทอดซอสเทอริยากิกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ปีกไก่ค่ะ แป้งอเนกประสงค์ โชยุ เกลือค่ะ พริกไทย ขิงหั่นแว่น น้ำมันสำหรับทอด มิรินค่ะ น้ำตาลทราย งาขาวคั่ว และสาเกค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนในการทำเมนูไก่ทอดซอสเทอริยากิกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ สำหรับตัวไก่นะคะ แนนใช้เป็นตัวปีกบนนะคะ เพราะว่าแนนจะมาทำแบบนี้ ให้มันดูแบบทานง่ายๆเลย อันนี้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะลอง ทำให้ดู ง่ายๆเลยค่ะ นำปีกไก่นะคะ ปีกบน มา ตัดขอบๆนะคะ ให้รอบ ตัดให้ถึงกระดูกเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ดันเนื้อลงไปเนี่ย มันจะได้ดันง่ายๆหน่อย แล้วก็ส่วนนี้ตัดทิ้งนะคะ ส่วนกระดูก ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็ดึงขึ้นมา เอามีด เฉือนเฉือนขูดๆที่กระดูกนะคะ ให้เนื้อที่มันติดอยู่เนี่ย หลุดลงมา ด้านล่าง ให้เวลาทานจะได้ทานง่ายๆ แล้วก็ดูแบบ สวยๆด้วย นี่แค่ประมาณนี้เองค่ะ ง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยวแนนทำให้ดูอีกอันนะคะ ทิ้งไป ตัด อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวน่องไก่เนี่ยมันลื่น ตัดด้านบนทิ้ง เอามีดขูดๆออกก็ได้ค่ะ แล้วก็ มีขูดเนื้อลงมา ถ้ามันมีตรง เอ็น เอ็น อยู่นะคะ ตัดสะกิดมันนิดเดียวมันก็ออกแล้วค่ะ แบบนี้ โอเค แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอันนี้แนนจะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็เตรียมไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แบบที่แนนทำให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ทั้งหมด แล้วทีนี้เราก็ปรุงรสตัวไก่นิดนึงค่ะ ด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ให้ทั่วนะคะ เคล้าให้เข้ากัน แล้วทีนี้อันนี้แนนเตรียมน้ำมันสำหรับทอดนะคะ เตรียมไว้แล้วตั้งให้ร้อนเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็นำตัวไก่ชุบแป้งค่ะ ชุบแป้งให้ทั่ว เอาแบบแป้งไม่ต้องหนามากนะคะ แค่แบบพอเกาะๆ ชุบให้ทั่วเลย น้ำมันตอนนี้ของแนนน่าจะได้ที่แล้วค่ะ ถ้าใครกลัวเสียเวลานะคะ ก็ตั้งน้ำมันไว้ก่อนเลยก็ได้ เปิดไฟเบาๆไว้ พอเวลาทอดเนี่ยมันจะได้ ทอดได้เลย ไม่ต้องเสียเวลา โอเค ทีนี้เราก็หย่อนไก่ลงไปเลยค่ะ ตบๆแป้งออกหน่อยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ แล้วก็แนนขอไปทำไก่ที่เหลือให้หมดก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นไก่ที่แนนทอดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หน้าตาเป็นแบบสีเหลืองทองอย่างนี้ให้ดูกรอบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปแนนจะมาทำตัวซอสเทริยากิกันนะคะ ง่ายๆเลยนำกระทะมาตั้งไฟค่ะ ใส่โชยุลงไป ตามด้วยมิรินค่ะ น้ำตาลทราย และสาเกค่ะ ใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมๆ ทีนี้เดี๋ยวแนนจะเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เคี่ยวพอให้มันแบบข้นๆนิดนึงเคลือบไก่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นน้ำซอสเทริยากิที่แนนทำไว้นะคะ เอาข้นประมาณนี้ก็พอค่ะ นี่แบบนี้ ประมาณนี้นะ ถ้าใครรู้สึกว่ารสชาติมันอาจจะเข้มเกินไปใช่ปะคะ เพิ่มน้ำเปล่าหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็เคี่ยวต่ออีกนิดนึง มันก็จะพอดีพอดี นี่เป็นแบบนี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำกระทะมาวาง ใส่งาขาวลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสเทริยากิค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเราแค่มาคลุกๆไก่ให้ทั่วแค่นั้นเอง เปิดไฟก่อน มานี่ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ทั่ว คลุกไก่ให้ทั่วตัวซอสนะคะ ถ้าน้อยไปก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ขอเพิ่มนิดนึง ตามด้วยงาหน่อย คลุกให้ทั่วแค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไก่ทอดเทริยากิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดแต่งจานให้สวยงามค่ะ จะโรยงาหรือว่าโรยต้นหอมเพิ่มก็ได้นะคะ ให้ดูมีสีสันนิดนึง แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูไก่ทอดซอสเทริยากิของเรานะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้ใช่ไหม ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้นะคะ ที่ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้แนนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ